สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วฮั่วอวี่เฮ่าและผู้อาวุโสซงจึงได้อาสาออกไปสอดแนมในแนวหน้าเพื่อสืบหาตำแหน่งของเสี่ยวยาและการจัดกำลังของจักรวรรดิสุริยันจันทราจากนั้นค่อยหารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปแต่ทว่าในขณะที่ฮั่วอวี่เฮ่ากำลังสอดแนมอยู่นั้นเขาก็ได้พบกับผู้อาวุโสสองนันคงหวันพรหมยุทธขับสวรรค์และผู้อาวุโสเจ็ดพรหมยุทธหน้ากากจากนั้นฮั่วอวี่เฮ่าและผู้อาวุโสสองก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับพวกเขาและสามารถฆ่าพรหมยุทธหน้ากากได้จากนั้นก็จับตัวนันคงหวันเข้าไปในประตูวิญญาณของเขาจากนั้นผู้อาวุโสสองกำลังจะทำลายแกนวิญญาณของเขาพรหมยุทธขับสวรรค์นั้นคงหวันจึงได้ขอร้องฮั่วอวี่เฮ่าและผู้อาวุโสทรงว่าเขาจะทำตามทุกอย่างแม้กระทั่งเพิ่มข้อจำกัดในร่างกายของเขาขอแค่อย่าทำลายแกนวิญญาณของเขาก็พอจากนั้นผู้อาวุโสทรงก็ได้ถามเกี่ยวกับโครงสร้างของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นคงหวันจึงได้บอกอย่างละเอียดว่ามีบุคคลระดับสูงกี่คนในลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และแต่ละบุคคลมีตำแหน่งอะไรจากนั้นฮั่วอวี่เฮ่าก็ได้ถามเกี่ยวกับข้อมูลของธิดาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั่นคือทางยาและมาเซียวเถานั้นคงหวันก็ได้บอกไปว่าพวกนางไม่มีชื่อเรียกพวกเขาเรียกนางว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นคนที่อยู่แนวหน้าในตอนนี้คือธิดาเงินคามส่วนว่าอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อธิดาหงเพิงอัคคีอยู่กับรองเจ้าลัทธิธิดาศักดิ์สิทธิ์เงินคามติดตามเจ้าลัทธิและนางดำรงตำแหน่งสำคัญนางพักอยู่ในเต็นท์ถัดจากเต็นท์กลางของพื้นที่ของกองทหารมังกรจักรพรรดิมันง่ายต่อการระบุเพราะว่ามันเป็นสีทองธิดาศักดิ์สิทธิ์เงินคามอยู่ในเต็นท์ข้างเขาและในตอนนี้ก็ทำให้ฮั่วอวี่เฮ่ามั่นใจว่าเสี่ยวยาอยู่ที่นั่นแน่นอนจากนั้นผู้อาวุโสทรงก็ได้บอกนานคงหวันไปว่านางจะยอมปล่อยให้เขาเก็บพลังวิญญาณไว้เพราะเห็นว่าเขาให้ความร่วมมือเขาดึงวังวนเหนือหน้าผากนานกงหวานและตบหน้าผากด้วยมือขวาทำให้นานกงหวานหมดสติอีกครั้งพวกเขาได้รับข้อมูลอันมีค่าหลังจากที่จับนานกงหวานได้พวกเขาไม่เพียงแต่รู้ว่าทางยาและมาเสี่ยวเทาอยู่ที่ไหนแต่ว่าพวกเขายังรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยสิ่งนี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในการจัดการกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตจากนั้นฮั่วอวี่เฮ่าเปยเปยผู้อาวุโสซ่งและผอ.เหยียนเซาเจ๋อจึงได้วางแผนในการไปช่วยเสี่ยวยาที่แนวหน้าฮั่วอวี่เฮ่าเป็นคนเสนอแผนนี้คือเขาจะปลอมตัวเป็นพรหมยุทธ์หน้ากากแฝงตัวเข้าไปที่แนวหน้าพร้อมกับนันกงหวานที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของเขาส่วนว่าผู้อาวุโสซงผอ.เหยียนเซาเจ๋อและคนอื่นๆจากสำนักถังเข้าไปอยู่ในประตูวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าหลังจากนั้นเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงภาพก็ได้ตัดมาที่ค่ายทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราในขณะนี้จงลี่อูเจ้าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กำลังยืนอยู่ใจกลางเต็นท์บัญชาการของกองทัพวิศวกรวิญญาณจักรวรรดิสุริยันจันทราเขากำลังพูดคุยกับแม่ทัพลินไฮลินไฮคือดายุคแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราที่สืบทอดบรรดาศักดิ์ทางสายเลือดมีเชื้อสายราชวงศ์จึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นจอมพลแทนที่ตำแหน่งจุ๋ยจือในขณะที่นางตั้งครรภ์เขาได้บัญชาการ3กองทัพแต่เขาไม่ได้มีพรสวรรค์ทางการทหารมากนักทำให้เขาสามารถสั่งการได้เพียงทหารทั่วไปส่วนว่าวิศวกรวิญญาณระดับ9จะไม่ได้รับคำสั่งจากเขาเขาเป็นเพียงวิศวกรวิญญาณระดับ8พวกเขากำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับการหายตัวไป ของพรหมยุทธ์หน้ากากและพรหมยุทธ์ตะขาบสวรรค์นั้นกงหวานในขณะนั้นจงลี่อู่กำลังเต็มไปด้วยความสงสัยจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบมาจากข้างนอกรายงานสีหน้าของลินไห่เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมบอกมาสิว่าเจออะไรครับท่านจอมพลพรหมยุทธ์ตะขาบสวรรค์และพรหมยุทธ์หน้ากากได้กลับมาแล้วเมื่อได้ยินเช่นนี้ลินไห่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุดทั้งสองก็กลับมามิเช่นนั้นใครจะรู้ว่าจงลี่อู่จะทำอะไรกับเขาสีหน้าของจงลี่อู่สงบลงเล็กน้อยและเขาก็กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าบอกพวกเขาว่าข้าอยู่ที่นี่ให้พวกเขาเข้ามาพบข้าขอรับผู้ส่งสารตอบรับและรีบเดินจากไปไม่นานหลังจากนั้นมันของเต็นท์บัญชาการถูกยกขึ้นและมีสองคนเดินเข้ามาจากด้านนอกพรหมยุทธ์นันกงหวานเดินนำหน้าเล็กน้อยเขาเดินมาถึงด้านหน้าจงลี่อู่อย่างรวดเร็วเขาคงคำนับและกล่าวว่าคารวะเจ้าลัทธิพรหมยุทธ์หน้ากากซึ่งก็คือฮั่วหวีเฮาที่ใช้ทักษะจำลองได้ติดตามเขาอย่างใกล้ชิดและทำเช่นเดียวกันจงลี่อู่กล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำว่าทำไมพวกเจ้าทั้งสองถึงหายไปนานขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นนันกงหวานกล่าวด้วยสีหน้าหม่นหมองว่าหมอนั่นเจ้าเล่ห์มากหลังจากที่เราพบเขาเราก็ซ่อนตัวอยู่ในก้อนเมฆแล้วพยายามเข้าใกล้แต่ใครจะรู้ว่าเขาได้ค้นพบเราก่อนที่เราจะเข้าใกล้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิตแต่พลังวิญญาณของเขาธรรมดาแต่ทว่าความเร็วและความสามารถในการบรรลุของเขานั้นสูงมากหลังจากที่เขาพบเราแล้วเขาก็หันหลังกลับและหนีไปทันทีเมื่อหน้ากากและข้าไล่ตามเขาไปก็มีคนรอช่วยเขาอยู่แล้วพอไล่ตามเขาไปถึงค่ายของจักรวรรดิเทียนหุนเราก็กลัวว่าจะตกหลุมพรางจึงไม่ได้ไล่ตามต่อไปเราวนเวียนอยู่รอบอาณาเขตของจักรวรรดิเทียนหุนก่อนที่จะกลับมาจงลี่อู่ไม่ได้สงสัยในคำพูดของนานคงหวานมากนักมันเป็นเรื่องปกติมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือที่ศัตรูจะทำอะไรกับวิญญาณจารย์ปีศาจที่อยู่ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองคนจงลี่อู่พยักหน้าและถามว่าเจ้าค้นพบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนานกงหวานกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าครับท่านเจ้าลัทธิดูเหมือนว่าเราจะเจอคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอคนที่ช่วยวิญญาณจารย์สายพลังจิตดูเหมือนมาจากโรงเรียนเสือไหลเคอพวกเขาปล่อยสัญญาณของโรงเรียนเสือไหลเคอออกมาในตอนนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่กล้าเข้าไปลึกมากเพราะเรากลัวว่าจะตกหลุมพรางของพวกเขาโรงเรียนเสือไหลเคอกันเหรอจงลี่อู่รู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถือว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของพวกเขาไม่ใช่สำนักดั้งเดิมแต่ว่าเป็นโรงเรียนเสือไหลเคอต่างหากโรงเรียนเสือไหลเคอมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับหมื่นปีและศิษย์จากโรงเรียนเสือไหลเคอก็กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งทวีปในสามอาณาจักรของทวีปตัวหลัวดั้งเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกองทัพมีบุคคลจำนวนนับไม่ถ้วนที่เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเสือไหลเคอหากโรงเรียนเสือไหลเคอประกาศระดมพลการตอบสนองก็ล้นหลามนี่คือเหตุผลที่จักรวรรดิสุริยันจันทราพ่ายแพ้ในสงครามครั้งแรกเมื่อ 4,000 ปีก่อนการแทรกแซงของโรงเรียนเสือไหลเคอเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความล้มเหลวของจักรวรรดิสุริยันจันทราสงครามครั้งใหญ่ดำเนินมาระยะหนึ่งแล้วแม้ว่าโรงเรียนเสือไหลเคอจะไม่ได้เข้าร่วมอย่างเปิดเผยแต่พรหมยุทธ์เทพมรณะเยซีซุยอ้างว่ามีคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอเข้ามาแทรกแซงระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทือกเขามิงโตและตอนนี้ยังมีคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอด้วยหรือนันกงหวานและพรหมยุทธ์หน้ากากยืนอยู่ด้านข้างอย่างเงียบด้วยความเคารพขณะที่จงลี่อู่คุ้นคิดจงลี่อู่ถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าเจ้าเห็นอย่างชัดเจนหรือว่าวิญญาณยุทธของคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอมีอะไรบ้างนันกงหวานกล่าวว่าเขาเห็นเพียงคนเดียวอย่างชัดเจนเขาน่าจะเป็นอัครพรหมยุทธ์วิญญาณยุทธของเขาคือพญาหงส์รัศมีเขาแข็งแกร่งมากเขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะเขาได้ในการต่อสู้ตัวต่อตัวพญาหงส์รัศมีงั้นเหรอพรหมยุทธ์พญาหงส์รัศมีเหยียนเซาเจ๋อดวงตาของจงลี่อู่เย็นชาลงเหยียนเซาเจ๋อพญาหงส์รัศมีเขามาที่นี่ด้วยตัวเองดูเหมือนว่าโรงเรียนเสือไหลเคอกำลังจะเข้าแทรกแซงในแนวหน้าจริงๆด้วยณจุดนี้สีหน้าของจงลี่อู ยิ่งดูเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์จะไม่มีพรหมยุทธ์สุดขีดอีกต่อไปแล้วแต่ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยังคงระวังโรงเรียนเสือไหลเคอร์อยู่เสมอแม้ว่าในตอนนี้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะแข็งแกร่งมากและมีพรหมยุทธ์สุดขีดถึง2คนแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่มีความคิดที่จะโจมตีโรงเรียนเสือไหลเคอร์โดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่นานมานี้โรงเรียนเสือไหลเคอร์สามารถบังคับให้ป่าใหญ่ชิงโตถอยกลับไปได้ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในฐานะโรงเรียนชั้นนำของทวีปแม้ว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์แต่ป่าใหญ่ชิงโตในปัจจุบันยังเป็นป่าของสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่งของโลกเป็นที่อยู่ของ5มหาสัตว์ร้ายในบรรดา10มหาสัตว์ร้ายทั้งหมดรวมถึงมหาจักรพรรดิเทพแห่งสัตว์วิญญาณถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังไม่สามารถพิชิตเมืองเสือไหลเคอร์ได้นี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามของเมืองเสือไหลเคอร์ในแผนของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์การจัดการกับโรงเรียนเสือไหลเคอร์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ทว่าพวกเขานั้นไม่ได้มีความตั้งใจที่จะพึ่งพาแค่กำลังของตัวเองต่อสู้กับเสือไหลเคอร์พวกเขาจึงวางแผนที่จะใช้กำลังของจักรวรรดิสุริยันจันทราในการจัดการกับโรงเรียนเสือไหลเคอร์ไม่ว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์จะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ยังเป็นโรงเรียนที่เน้นการฝึกสอนวิญญาณจันทร์เป็นหลักถึงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามถ้าหากว่าจงลี่อูนำกองทัพวิศวกรวิญญาณจำนวนมหาศาลของจักรวรรดิสุริยันจันทราโจมตีพวกเขาและยิงปืนใหญ่วิญญาณนำวิถีระดับ9ดูกันว่าพวกเขาจะยิงพยองได้แค่ไหนอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้จงลี่อูรู้สึกหดหู่ใจก็คือทั้งพรหมยุทธ์เทพมรณะเย่ซีซุยและพรหมยุทธ์ราชามังกรหลงเซียวเหยาต่างก็กล่าวว่าพวกเขาไม่สนใจที่อื่นแต่ว่าพวกเขาก็จะไม่โจมตีโรงเรียนเสือไหลเคอร์โดยตรงหากปราศจากการสนับสนุนจากสองพรหมยุทธ์สุดขีดนี้จงลี่อูจึงไม่กล้าวางแผนโจมตีโรงเรียนเสือไหลเคอร์จงลี่อูหันไปหาลินไฮแล้วกล่าวว่าในเมื่อพวกมันก็มาแล้วงั้นก็ให้พวกมันมาหาเราท่านจอมพลลินไฮลินไฮรีบลุกขึ้นยืนและกล่าวอย่างนอบน้อมว่าท่านราชครูโปรดให้คำชี้แนะแก่ข้าด้วยจงลี่อูกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าช่วงนี้จะต้องให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าเตรียมพร้อมเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธวิญญาณตรวจจับทุกชนิดเพิ่มความสามารถในการตรวจจับของพวกเขาหากพบสิ่งใดผิดปกติให้แจ้งข้าทันทีข้าต้องการดูว่าเหยียนเซาเจ๋อกำลังวางแผนทำอะไรถึงได้มาปรากฏตัวที่นี้ด้วยตัวของเขาเองในครั้งนี้ได้ลินไฮตอบรับอย่างเคารพจงลี่อูหันไปทางนานกงหวานและพูดว่านานกงหน้ากากพวกเจ้าสองคนก็ควรไปพักผ่อนได้แล้วครั้งนี้พวกเจ้าทั้งคู่ทำได้ดีมากที่นำข้อมูลสำคัญกลับมาแต่ทว่าครั้งหน้าอย่าไล่ตามศัตรูอย่างบุมบามโรงเรียนเสือไหลเคอร์เต็มไปด้วยกลอุบายหากพวกเขาวางกับดักจะเกิดปัญหาใหญ่แน่พวกเจ้าทั้งสองต่างก็เป็นเสาหลักของลัทธิเราข้าไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านเจ้าลัทธินานกงหวานและหน้ากากของคำนับพร้อมกันจงลี่อูโบกมือและพูดว่าเอาละพวกเจ้าไปได้แล้วครับจากนั้นนันกงหวานและหน้ากากก็หันหลังเดินออกไปแต่ทว่าในขณะที่พวกเขาทั้งสองนั้นกำลังเดินมาถึงทางออกเต็นท์จู่ๆจงลี่อูก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ